เมื่อโลกไร้แสง แห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรม มักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่ว ที่ตัวทำ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ ก็ ด้วยเจตนารมณ์ เจตนาหลักนะครับที่ มีพันธสัญญา ต่อตัวเองนะครับ ที่จะ มาทำ YouTube ให้พี่น้องได้ชมได้ สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเดิม นะครับ จริงๆแล้ววัตถุ มงคลของหลวงพ่อเดิมก็ มีหลากหลาย นะครับ แต่หลักๆแล้วที่ผมได้มีโอกาสนำมารีวิว ให้ทุกท่านได้ชมได้ สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติก็คือ มีดนะครับ วันนี้ก็จึงไม่พลาดโอกาส ที่ ผมได้นำมีดขนาดพกพานะครับ ความยาว สิบสอง นิ้ว รวมด้ามและฝักนะครับ ถือว่าเป็นมีด ยุคโบราณที่มีความคลาสสิกมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ ศิลปะการตีมีดของช่างชินนะครับ วันนี้ที่ผมได้มีโอกาส นำมาให้ทุกท่าน ได้ชมได้ดูกันสัมผัสกับบารมีของพ่อเดิม นะครับ เอาละนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็จะให้ พี่น้องได้ชม ได้เห็นได้สัมผัสกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ ไม้ก็ จะเป็นไม้ โบราณธรรมชาติมากๆนะครับ ความเก่าความแห้ง ความซีดของไม้นะครับ ก็จะชัดเจนเลย ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนาน นะครับ มีดเล่มนี้ก็ อายุร่วมร้อยปีนะครับ นะครับร่องรอยแม้รัดเดิมนะครับ ก็จะ เห็นชัดเจนนะครับที่ คราบไข่นะครับ เนี่ย นะครับ เป็นไม้แห้งโบราณมากๆนะครับ แล้วก็ได้นำไปรัดหวายใหม่นะครับ ฝักไม้เดิมแต่หวายรัดใหม่ นะครับ ก็เพื่อรักษา สภาพความสมบูรณ์ของฝักไม้ให้ได้นานมากที่สุดนะครับ คลาสสิกเดิมๆมากๆนะครับ ก็ จะเน้นให้ ทุกท่านได้เห็นได้มองอย่างชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เนี่ย นะครับด้ามก็เหลาเป็นดอกจำปี นะครับ ที่สวยงามดูง่ายคลาสสิกนะครับ นี่ก็เป็นส่วนภายนอกของมีดโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมส่วนของ ใบมีดกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเก่าโบราณยังไงนะครับ อ่านะครับนี่ชัดเจนมากเลย นะครับก็เป็นเหล็กหรือว่าเป็นโลหะที่ดีมากๆนะครับ ความเก่าความแห้งของโลหะก็จะ ชัดเจนนะครับ ขาวนวลนะครับ จริงๆแล้วเล่มนี้สนิมไม่กินนะครับเนี่ย ผ่องมากนะครับ ที่เป็นจุดๆต่างๆบริเวณใบมีดนะครับนี่ตามนี้ก็ เป็นคราบไคลความเป็นธรรมชาตินะครับด้วยกาลเวลาที่ ผ่านมานะครับ นะครับ ร่องเลือดนะครับ แล้วก็คั่นด้วย พระคาถานะครับ สวยงามนะครับกระดูกงูก็เรียง คลาสสิกมากๆนะครับ กนกดอกไม้มีความอ่อนช้อยนะครับ ความหนาของใบมีดนะครับ ชัดเจนเลย นะครับนี่แหละ สะโพกมีดหรือว่ากันมีดนะครับแน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน โลหะรัดข้อมีดหรือว่าปอกรัดมีดนะครับ เป็นโลหะโบราณโบราณมากๆนะครับ พี่น้องก็ พิจารณาสัมผัสก็จะเห็นชัดเจนมากๆนะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างฉิมนะครับถือว่าเป็น มีดยุคต้นของช่างฉิมก็ว่าได้นะครับ นะครับถือว่าเป็นช่างที่ มีศิลปะในการตีมีดที่ ได้ความสวยงามคลาสสิก นะครับ ผมก็จะเน้นซูมนะครับ ให้พี่น้องได้สัมผัส กับศิลปะของมีดให้มากที่สุดนะครับ นี่ นะครับ ถือว่าเป็นมีดที่มีรูปทรงสวยมากๆนะครับ ชัดเจน นะครับ ทุกอย่าง ปราณีตนะครับ ถึงแม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับแต่ด้วย ศิลปะการตี การบรรจงการใส่ใจ นะครับถือว่าปราณีตมากๆเลย นะครับเนี่ย สวยงามนะครับพี่น้องท่านใดที่ เข้ามาชมแล้วถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ สำหรับผมแล้วก็ ด้วยความรักความปรารถนาดีความจริงใจซื่อสัตย์นะครับก็จะนำ สิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้อง ได้ชมได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดิมๆมากๆนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาหรือว่า วางไว้บูชาบนหิ้งพระนะครับก็ จะเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวเราเป็นอย่างยิ่งนะครับจะ ก็จะทำให้ครอบครัวของเรา อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับมีความรักมีความสามัคคีกัน นะครับนี่แหละด้วยบารมีธรรมของหลวงพ่อเดิม นะครับ หลวงพ่อเดิมซึ่งเป็นพระอริยบุคคลผู้ มีอภิญญาญาณ อย่างแก่กล้านะครับ และก็พระเวทมนต์คาถาต่างๆเข้มขลังมากๆนะครับก็ถือว่าโชคดี ที่เรา เกิดมาได้มีบุญวาสนาได้มาพบเจอกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ นะครับก็จะเน้นให้ทุกท่านได้เห็นได้ สัมผัสสัมผัสกันอย่างชัดๆเลยนะครับ นะครับมีการเข้ามีด ระหว่างโลหะปอกรัดมีดนะครับก็จะแน่น ร่องรอยคราบไค ต่างๆนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่า เป็นมีดยุคต้นยุคโบราณ นะครับที่ คู่ควรแก่การ เก็บ อนุรักษ์รักษาไว้นะครับ นะครับก็ พระคาถาก็เป็น พระคาถานวหรคุณเก้านะครับอสังวิสโลปุปะปุพะนะครับ ก็ถือว่าเป็น หัวใจหลักของ อิติปิโสเหมือนกันนะครับ นะครับนี่แหละ น่องสิง นะครับถือว่าเป็นน่องสิงที่มีความคลาสสิกมากๆเลย สวยงามนะครับ สัมผัสแล้วก็มีเสน่ห์ลึกมากๆเลยนะครับ นะครับในแต่ละวันนะ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะมา พยายามทำคลิปวิดีโอให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อ จะได้ ดำรงไว้รักษาซึ่งวัฒนธรรมที่ล้ำค่าและดีงามต่อไป นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ จงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ